สวัสดีครับผมวันนี้บ่ได้ลงโดนครับ ทีมงาน ของเฮาหาอยู่หากินแหละครับ มาหาว่านแหนี่ เผาป่าครับวันนี้โอ้มีครับทีมงานเฮานี่มัน นายยังก่อ ครับนี่ มึงครับนี่ อากลากอยู่ครับรถก็ได้
จะเราพูดยังไงหรอก
จูงมาได้บ่มีน้ำมันในรถน่ะ
อันนี้ หัวหน้าครับหัวหน้าลัง
จูงมาได้หนิน้ำมันบ่มีรถได้ไหน
น้ำมันบ่มีรถพะนะ
จูงพากันจูงแข่งกันมาเลย
จูงแข่งกันมากพูดอะ ลงหาปลาลองครับ มีเผาก็ต้องมีต้มครับมื้อแลงเดี๋ยวต้มครับ
เอาเด็กก่อนเอาเด็ก
เอามื้อนี้เฮา จัดเบาๆไปก่อนครับ โอ้ หยังบ่ตั้งหลักอยู่นี่ทั้งเสียทั้ง
เฮ้ยแล้วเราบ่ ตะกี้
นี่นะครับทีมงานเฮาเด้อพุ่นน่ะเนี่ย
งานจวด
เนี่ยครับเนี่ย
เดอะซีรีส์
มีทีมงานครับนาวายอินจิเนียริ่ง99ครับผม ออกหาป่าด้วยครับ
โอ้เสียนี่ก็ใส่หาปลาดีดี
ทีมงานเดียวกันครับก็เป็น
เป็นตะการด้วย
สินใช้ทีมนี่ครับ
เนี่ยขาไหมรถก็มึงเป็นจริงจังไปแล้ว
เอ้า
เห็นบ่ครับเห็นบ่นี่
มันสุกยังอ่ะ
ว่าบ่สุกง่ายเลยครับ
เอามันจันทร์เหรอ
วันนี้มือหัวกับวันจันทร์หนึ่งไหม
อ๋อแสดงว่าต้องรออีกครับ
รออีก 3-4 วันนะครับ
3-4 วัน
ไม่ถามว่า
ว่าปลาเขาปลานี่เขาว่าตาขาวสุกก็แม่นนะครับตาเหลืองอยู่
มันตาแดง ตาเหลืองแสดงว่ามันแห้งนี่เนี่ยโอ้
คนรับบนนอนนะตาแดง
เหตุงานกับสอดแจ้งครับมันนี่สงสัยเผาป่านี่สอดแจ้งกันนะ
ตาแดง
<laughs> เอาว่ากันไปเนาะ มันมวนเนี่ยครับ
สนุกสนานเฮฮา
เสือก็นอนถ่าอยู่นะครับ <laughs> เอาวานไปบ้านี้
เออ พอเอ้ยหมดกินหมดแล้วละ
เอาผมแม่
เอามาแม่
มาอีกแล้ว
มา
มันจะสมเด้
หัวหน้าทีมงานน่ะ ไอ้ดอน
เมื่อกี้ปลาใหม่มาแต่ไหนหมดขึ้นเต็มต้นกินนี่
พวกนี้บ่ได้
กิน
ใบนี้
คนยังพันได้กินอยู่ครับมันหมดมากินก่อนดิ
มีบนร้อยกินแล้ว
เตะเส้นไหวก่อนนะครับ
มึงก็บวกหมดนะแม่
เจ้า ที่เล่นเจ้าที่
เส้นไหวเจ้าที่เจ้าทางก่อน
เจ้าที่
จังสิได้ปลาใหญ่นะครับ
โมเมนบอกหมดตัวว่าเกลือได้โมเมนตาล
หนาวหนาวหนาวตอนหนาวกัน
นะครับโอ้โหหัวหน้าเขาสิมา ตอนหนาวว่าซั่น
ฮ้อนว่า บวกเท่าไหร่พอ
วาบวาบฮ้อนท้องวาบวาบว่ะพี่
บวกเสาหรือบวกอะไร
<laughs> ตัวนี้ก็แรงนะครับ แปะหาโมงครับเดี๋ยว บาโชโอ้ บานครับ แบบว่าเพิ่นออกแบบว่าจอมสีกพะนะ
โอ้คุณน่ะป้อนป้อน ในกระสัง
โอ้บรรยากาศก็ดีครับ
เบิ่งในกระสังหนูนะเบิ่งในกระสังหนูนะคุณน่ะ โลบักหาโลบ่พุ่นน่ะ
ตัวนี้หน้าอ่างทองนะครับเนี่ย
ลูกพี่ไปไทยป่าได้กระทั่งนั้น
ไปยกขึ้นมาให้เพิ่นดู
ปลาดุกออกได้ไหนตัวหนึ่งเนี่ย
เจ้าไปยกขึ้นมาให้เพิ่นดู
ต้มต้มแห้งต้มแห้ง
มึ งปลาครอใหญ่กัน
มึงมาแล้วปลาปล่อยปลาพอไงมึงเย็นอ่ะ
อ้าว
ปลาดุกออกตัวหนึ่งแล้ว
อ้าว
เอา
โอ
ปลาออกระบาด
บอกแล้วบอ้กแล้ว
มาเบิ่งเด้อครับ
มันมามัดจังไดมัด
โอ้ย เดี๋ยวหัวซักลงน้ำเด้อผู้ชายก็ได้
หัวหางเอ้ยเนี่ย
นี่ครับ
มาถึงว่ะ
ของไงอยู่นี่ครับ
ออกตัวหลอดก็ไข่แน่ออกตัวงามๆมันเนี่ย
น้องโล่ว่าซั่นแล้วว่า โอ้แน่นอนอีหลี ใหญ่ผ่านออกหานะว่าซั่นว่า
ไม่อยากว่า ไม่หลด เสียง
ว่าล่ะ
นั่น
ไม่รับ
กระช่างขาดก็มีครับป่าออก
ออกอันนี้เนี่ยมาออกจังไดบุล่ะ
ว่าแล้ว
โอ้ยมันยกก่อนขึ้นเลย
ปลาดุกเสีย
ว่ากันหัวมือนั่น
ตายตายตาย
ปลาใส่เอาใส่เอา
บังป้าย
นี่พอเนี่ยครบ
พันใหญ่ว่าไงพันใหญ่จะขึ้นแล้วครับ พันใหญ่นี่ นะครับลูกพี่ใหญ่
ท่านไงปลาออกแค่แล้ว
จะไปเอาคู่มา
ถ้าน้องคือไปกิน
แย่ไข่มดแดง
เอาเดี๋ยวนั่น
ปลาใส่ต้มปลาแต่เรื่องใส่ต้มปลา
ได้กิน
มาให้กินครบกินก้อนแม่ลูก
ครับ
ใช่ไหม
นี่ครับ หมานนี่ครับพันใหญ่หมานเนี่ยครับนี่
ไอ้
เดี๋ยวไอ้ว่า
พักจักเดือนก็จะลงมาหาเด้อน้อง
แวะมาเบิ่ง ไข่มดแดง
โอเค ไหนโชว์ปลาหน่อยดิปลาในกางเกงในไม่เอานะ
ปลาช่อนดุก
ครับบรรยากาศยามแรงเนาะ อายุหากินเนาะพี่หมานบ่พี่
มัน
หมาน เนี่ยครับ ของแท้เลยครับนี่มีหอดเสือ
ผ่าน
<laughs> เสือลงน้ำครับเสือลงน้ำ
มันเสียทีมงานเสียทีมงาน
เสียลงน้ำ
<laughs> เอาครับเอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันไหมครับ เดี๋ยวสิมีการต้มการแกงเกิดขึ้นอยู่ครับโอเคครับ
โอ้ปลาดุกตัวงามนี่
สวัสดีครับ